ช่วงปลายปีแบบนี้อากาศเริ่มเย็นขึ้นมาบ้างแล้ว เรามาถักหมวกถักผ้าพันคอกันดีกว่า เพิ่งได้เครื่องถักไหมพรมอันนี้มา เรามาลองใช้กันเลย อุปกรณ์ในกล่องก็จะมี เครื่องถักไหมพรม แถมไหมพรมมาให้ด้วย สาม สี หัวจุกและขาตั้ง ไขควง ขันน็อต เข็มร้อยไหมพรม เริ่มแรกเรามาทำขาตั้งก่อนค่ะ เสียบขาตั้งลงไปแบบนี้เลย แล้วใส่จุกตาม ขันด้วยน็อตตัวเล็กทำแบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้ ต่อไปใส่ตัวดึงไหมพรมลงไปที่ช่องนี้ เสร็จเรียบร้อย เรามาเริ่มถักกันเลยค่ะ ใส่เส้นไหมพรมลงไป แล้วเราก็จะใช้วิธีการหมุนแบบนี้นะคะ ตอนหมุนให้เราทำการสลับเชือก สลับหน้าหลังแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆ จนได้หนึ่งรอบเลยค่ะ เมื่อได้หนึ่งรอบแล้วให้เรานำไหมพรมพาดลงมาที่ร่องแบบนี้เลยค่ะ แล้วนำไปก่อตัวที่ดึงไหมพรมทำตามแบบในคลิปเลยนะคะ จากนั้นเราก็ทำการหมุนเลยค่ะ หมุนเครื่องแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย ทุกคนอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะ อากาศเริ่มเย็นบ้างหรือยัง หมวกที่ได้จากเครื่องไซส์ สี่สิบ พินจะไซส์เล็ก เหมาะกับเด็กหรือคนที่หัวไม่ใหญ่มาก ถ้าอยากได้ใหญ่กว่านี้ต้องเป็นไซส์ สี่สิบแปด พินนะคะ เสร็จแล้วเรามาทำผ้าพันคอกันต่อเลย เราก็จะทำการถักแบบเดิมเลยค่ะ แต่ผ้าพันคอของเราจะต้องสลับสีด้วยนะคะ สลับสีเป็นแบบนี้เลย เสร็จแล้วค่ะทุกคน ผ้าพันคอของเรา เป็นไงคะ น่ารักไหม ได้ทั้งหมวกได้ทั้งผ้าพันคอเลย เครื่องก็ใช้งานง่ายมาก ใช้เวลาไม่นานเลย หนึ่งชั่วโมงได้ทั้งผ้าพันคอได้ทั้งหมวก แถมยังสวยอีกด้วย
Wow.
ใครอยากได้ไปช็อปเลยที่ Shopee เพราะ Shopee มีครบถูกชัวร์